SMG News.
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชมน NBMT รับรางวัลสถานประกอบการดีเด่น ด้านความปลอดภัย และรับมอบรางวัลด้านอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 3
บริษัท NSK Bearing Manufacturing ประเทศไทยจำกัด รับ 3 รางวัลมาตรฐานการันตีความมุ่งมั่นในการดำเนินงานในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง กับรางวัลสถานประกอบการดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ระดับแพลตินัม และรางวัลสถานประกอบการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี 2565 ถือเป็นรางวัลที่ทางบริษัทได้รับอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 13 โดยได้รับมอบจากนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก่อนเข้ารับการรับรองอุตสาหกรรมสีเขียวระดับ 3 ระดับสีเขียว Green System โดยมีนายวันชัยพนมชัย อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเป็นผู้มอบ
สยามริคเก้น อินดัสเทรียล Kick Off กิจกรรม Big Cleaning Day 5 ส
คณะผู้บริหาร หัวหน้างาน และพนักงานบริษัทสยามริคเก้น อินดัสเทรียล จำกัด ร่วมจัดกิจกรรม 5 ส Kick Off and Big Cleaning โดยร่วมกันช่วยการทำความสะอาดในพื้นที่ที่รับผิดชอบของตน เพื่อเป็นการส่งเสริมการรักษาความสะอาดภายใต้หลักการ 5 ส คือสะสางสะดวกสะอาด สร้างมาตรฐานและสร้างวินัย ทั้งนี้ยังเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี เอื้อต่อการทำงานร่วมกัน และเพื่อการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพต่อไป